ครับสวัสดีครับอยู่กับเราอีกครั้งใน Brawlhalla นะในวันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ทุกคนคุ้นเคยกันดีในช่วง part ก่อนใช่ไหมคุณเจฟ
อือฮึ
ก็จะเป็นช่วงที่พวกเราก็ทำงานหนักที่สุดนั่นเองนั่นก็คือ part ประจำสัปดาห์ในสัปดาห์ที่ 1 ของ Battle Pass Season 5 นั่นเองครับผมโอเคก่อนที่จะไปดูคลิปนี้กันก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อไปและจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะครับผม สำหรับใครที่อยากเข้า Discord นะก็สามารถเข้าได้ที่ ลิงก์ข้างล่างใต้คลิปเลยใน description หรือที่แบนเนอร์ช่องก็ได้ใช่ไหมครับคุณเจ
ใช่แล้ว
โอเคนะก็จะมาดูกันนะว่า quest ในสัปดาห์แรกมีอะไรบ้างและต้องทำยังไงบ้างนะก็ จะบางอาจจะต้องพูดเสริมทีหลังนั่นเองนะเพราะค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะโอเคครับนั้นตัดไปดูที่ quest แรกกันเลยโอเคครับมาถึงใน quest ที่1แล้วนะก็เป็น quest ที่ค่อนข้างมีเอกลักษณ์แล้วเหมาะสมกับพวกเราเยอะ นะ
อืม
นั่นก็คือ5 signature สัมผัสตัวศัตรูนั่นเองนะ ก็ใช้ signature ที่มันซ้ำกัน5อันนั่นเองนะแค่โดนศัตรูนี่ก็นับนะเช่น
ที่แตกต่างกัน
แบบนี้แบบคุณเจมส์ทำนะต้องทำแบบนี้คือต่างกัน5อันนั่นเองนะ
อ่ะ
เอาใหม่เอาใหม่ นะอันนี้คือ3นะคือโดนไปแล้ว3นะเปลี่ยนอาวุธครับเปลี่ยนอาวุธ คือทั้งหมดอะในตัวหนึ่งมันจะมีทั้งหมด6นะ นี่4ละ
ครับ
โอเค
เนี่ยหกครบละ
แค่นี้ถือว่าครบแล้วแค่โดนนะไม่จำเป็นต้องชนะนะแค่โดน
แค่โดนพอ อืมไม่ต้อง KO ด้วย
ใช่ก็คือแค่สัมผัสนะก็คือแบบซิกโดนแล้วเนี้ยครบ นะ ครบ5นะ5แบบที่แตกต่างกันนะของตัวนั้น ก็จะสามารถได้
อืม
quest นี้มานะ ค่อนข้างง่ายแล้วค่อนข้างง่าย
ง่าย
สำหรับใครที่อยากเคลียร์นะ
ง่ายแต่มันจะดูแปลก
ใครอยากเคลียร์แบบรู้สึกว่าเคลียร์แล้วมันไม่ยากนะก็แนะนำให้ทำใน Side Out ว่า Side Out มาใส่ตัวได้3ตัวเราก็สามารถมี sig ให้เลือกถึง18แบบโอ้ดีปะ
ใช่
ดีนะก็เคลียร์ได้ง่ายๆเลยส่วน
ใช้
quest นี้ผมเคลียร์ละ
ใช้ซิก
ใช่โดยใช้ sig นะก็อาจจะเป็นใช้ sig ล้วนๆยังได้ ใช้ sig ล้วนๆก็จะได้จากทุกอาวุธก็จะมีครบ5
เออ
sig ที่มาซ้ำกันเกินด้วยนะครับโอเคครับ
เกินไปดิ
นั้นตัดไปดูที่ quest โอเคครับก็มาถึง quest ที่2กันแล้วนะก็คือSword Heavy Attack นั่นเองนะ damage ก็ 1,500 damage ด้วย sword นะถ้าหนักนี่
อืม
เดี๋ยวค่อยอธิบายกันคุณเจมส์ทำให้ดูนะ
อ่าเนี่ยถ้าหลังเนี่ย
นะทำให้ครบ 1,500 damage นั่นเองนะ
อย่างนี้ก็ได้นะกะเพราเลยผม
ซึ่ง ใช่ถ้าหนักก็จะมีอยู่ด้วยกัน3อันนะอันนี้พูดไม่ใช่3อัน
เอออ่า
มี5นะ ถ้าหนักอันแรกคือ N6 หรือว่า Natural 6นั่นก็คือ 6 บนนะก็คือกดท่าหนักได้เลยกดปะ นะ
ไม่ต้องมีทิศทาง
ใช่ถ้าเกิดเราใส่ทิศทางเพิ่มขึ้นไปนะก็จะกลายเป็น side 6นะ
อืม
ก็จะเป็นด้านข้างนั่นเองนะอุ้ยแรงมาก
อ่า
ต่อไปก็คือ down sig down sig ก็คือกด ล่างแทนทิศทางนะ ก็จะเป็นแบบนี้นะ โอเคต่อไปก็คืออีก2อันก็คือกลางอากาศนั่นคือ
อืม
recover recover ก็คือกดท่าหนักกลางอากาศแบบไม่กด dodge นะ dodge คือการ Gravity Cancel นั่นเองนะการถ้าเกิดเป็นกลางอากาศเป็น Gravity Cancel โอเค ก็นี่คือการ recover ต่อไปคือการกาวเพากาวเพาก็คือเหมือน recover เลยแค่กด ล่างด้วยมันก็จะลงมาข้างล่างหมดเลยนะโอเคครับก็หมดไปสำหรับอาวุธไม่ใช่อาวุธ quest ที่2นะ ตัดไปดูที่
ตอนเฮเวีย
quest ที่3โอเคครับมาถึง quest ที่3แล้วนะก็คือ side KO นั่นเองนะ ก็คือการฆ่าศัตรูด้วยเคียวนั่นเองนะคุณเจมส์โชว์ว่า
เอ๊ะไม่ได้เล่นนาน
เฮ้ยตายตาย
โห
สมจริงมาก
นี่นะ
Zero Death นี่จริงนะก็คือการฆ่าศัตรูด้วยเคียวนะด้วยวิธีใดก็ได้รวมถึงปลาด้วยนะผมว่าน่าจะได้ใช่ป่ะเจม เหมือนจะได้นะ
อือฮึน่าจะได้แหละ
เพราะมันเป็นเคียวอะ ปลาใส่ก็น่าจะนับแหละนะก็ฆ่ายังไงก็ได้ครับด้วยเคียวละ
ครับ
โอเคนั้นตัดไปดูที่ quest ต่อไปเลย quest ที่โอเคมาถึง quest ที่เท่าไหร่นะ4 นะครับ
เป็นที่
โอเคนั่นก็คือ Light Attack ใช่ไหม Light Attack Damage ของ Lance
ใช่
นะก็ Light Attack คือการตีเบานั่นเองนะ
อืม
ก็คือทำ damage 1,500 ด้วย Light Attack Light Attack ก็เหมือนกับ ซิกใช่ไหม ก็คือมีทั้งบนพื้นและกลางอากาศเหมือนกับ
ใช่
Heavy Attack พูดแบบนี้ นะ โดยที่บนพื้นก็จะมีอยู่ด้วยกัน3อันก็คือN Light หรือว่า Natural Light ก็คือการตีธรรมดาเลยครับก็คือกดเบาธรรมดา ต่อไปคือ side ไม่ใช่เร็วไป side light ก็คือบวกทิศทางนั่นเองนะถ้าเบาธรรมดาบวกทิศทาง โอเคต่อไปก็คือ down light down light คือถ้าเบาบวกล่างนะ ต่อไปก็จะเป็นกลางอากาศแหละจะมีอยู่ด้วยกัน3อันนะไม่เหมือนheavy อันแรกก็คือ N air N air ก็คือกดท่าเบากลางอากาศครับแบบไม่ gravity cancel นั่นเองนะ ต่อไปคือ side นี่คือสิ่งที่แตกต่างนะคือบวกทิศทางได้นะคือ side air ก็จะเป็น ถ้าเบากลางอากาศบวกทิศทางนั่นเองนะ โอเคต่อไปคือ down air down air ก็คือ ถ้าเบากลางอากาศนะบวกด้วยล่างก็จะเป็นแบบนี้นะ โอเคครับก็ประมาณนี้นะสำหรับอาวุธ4เอ้ยมันกับ quest 4อันไปดูที่ quest ต่อไปโอเคนะครับก็มาถึง quest ที่5แล้วก็เป็น quest ที่สุดยอดมาก นั่นก็คือการinterrupt นั่นเองนะก็คือการขัดขวางศัตรู ที่กำลัง recover อยู่ด้วย การปาอาวุธใส่นะซึ่งถือว่าเป็น quest ที่อาศัยความแม่นยำหรือว่าฟลุกนั่นเองนะลองกดดูว่าคุณเจไม่ทันนะ
โอ้ย เอ้ยยืนข้างบนดีกว่าไหม
เนี่ยเดี๋ยวคุณกด recover เนี่ยเดี๋ยวผมโยน เนี่ยแบบนี้นับว่าได้แล้วคือถ้าเกิดมันขึ้นดาวไม่นับว่าได้นะเอามา
เนี่ย
เห็นไหมอันนี้ไม่ขึ้นเพราะ recover มันจบแล้ว นี่เห็นไหมถ้าขึ้นดาวนับว่าได้นะ ทำกี่ครั้งก็ตามจำนวนนะ ต้องขึ้นดาวนะถ้าไม่ขึ้นดาวนับว่าขัดไม่ได้นะ เพราะนับว่าจบไปแล้วนะ โอเคครับนั้นไปดูที่
ใช่
quest ต่อไป quest ที่6ครับผมโอเคครับมาถึง quest ที่6นะ win match อะไรนะ with home field advantage นะก็คือการ ชนะ ชนะแมตช์นะ โดยการที่หยิบตัวมาตรงกับด่านนั่นเองนะ อาจจะงงว่าคืออะไรใช่ไหม คือการที่เราหยิบตัวละครหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับด่านนั้นนะ อย่างเช่นอาร์ทิมิสกับวอย มาอะไรนะ
ฮะ
อันนี้ด่านนี้ชื่ออะไรนะวอยไมอะไรนะไมเนียใช่ไหม
ไม่เนียนหรือไม่เนี่ยไม่รู้
วอยไมเนอร์แล้วกันนะฮะเรียกว่าวอยไมเนอร์ก็คืออย่างเช่นอาร์ทิมิสกับด่านนี้วอยไมเนอร์นะ ก็มีความเกี่ยวข้องกัน ก็จะสามารถรับ quest ได้นะ โดยที่จะมีตัวอะไรบ้างและด่านอะไรบ้างไปดูกันดีกว่าครับ โอเคนะก็จะมาบอกกันนะว่าตัวละครไหนเกี่ยวข้องกับด่านไหนนั่นเองนะ เริ่มจากตัวแรกครับ บอดวา บอดวานั้นเกี่ยวข้องกับด่าน โบเฮเว่นนะ เดี๋ยวผม insert map ให้ดูก็ได้ว่ามันคือด่านไหนนะ อันนี้น่าจะเป็นตัวทำเราเนี่ยใช่ไหมเจม
อือฮึ
นะบอดวาก็จะคู่กับโบเฮเว่นนะครับ ส่วนตัวต่อไปคือเนส เนสก็จะเป็นคู่กับด่านแมมมอธฟอร์เทสนะ ต่อไปก็จะเป็นจีโร่จีโร่จีโร่อยู่ไหน นี่จีโร่กับยูมิโกะนะ นี่จีโร่กับยูมิโกะก็จะอยู่ในด่านของ Twilight Grove นะครับผม ต่อไปสกาเลตสกาเลตก็จะเป็นในด่านของ Enigma นะ Enigma ด่าน นั่นแหละต่อไปก็คือแทสแทสแทสก็จะอยู่ด่านของเขาจำชื่อด่านไม่ได้ละชื่ออะไรวะ
อืม
ชื่ออะไรวะจำได้
ลองกดไปดูดิ
จำชื่อไม่ได้นะShipwreck Fall นะ ก็จะเป็นด่านของแทสนะ ตัวต่อไปก็คือทอทออยู่ไหนครับ ทอเนี่ยจะเป็นด่าน Thunder Guard Thunder Guard นะ ตัวบางตัวนี่ที่ผมไม่พูดถึงอ่ะอาจจะมีนะ เดี๋ยวพวกผมไปทดสอบให้ทีหลังนะ ถ้าเกิดมีก็จะบอกในคลิปอีกไอ้บอกในคอมเมนต์นะ โอเคนะครับ โอเคครับ ตัวต่อไปที่ จะ <laughs> ไม่ใช่ ตัวต่อไปก็คือบลินบลินอยู่ไหนบลินนะ จะคู่กับด่าน Great Hall นะ The Great Hall ก็เป็นดังภาพนะ ต่อไปจะมีตัวไหน อยู่ไหนวะสักครู่นะ เอดากับ ว้าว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 นี่เอดากับว้าวนะจะอยู่ในด่านของ The มิโดมนะ ก็จะเป็นด่านที่มีรูปราเมงนั่นเองนะ ต่อไป เทอรอสนะเทอรอส เทอรอสจะอยู่ในด่านของลอสลิบาไลท์นะฮะ ก็จะเป็นด่านเขาวงกตของเขานั่นเองนะ ต่อไปก็จะเป็นตัวของ เอมเบอร์เอมเบอร์นะเอมเบอร์กับแลกนาอยู่ไหนอะ เอมเบอร์กับแลกนานี่สองตัวนี้นะ ก็จะอยู่ในด่านของThe Fang Wild นะ Fang Wild ต่อไปก็คือลูเชียนลูเชียนลูเชียนกับคอจะอยู่ในด่านของ The Blackguard Cliff นะดังภาพเลยครับดังภาพ ต่อไปก็จะเป็น ฮัตโตรินะฮัตโตริจะอยู่ในด่านของ Demon Island โอเค ต่อไปนะก็จะเป็นพวกผมขอพูดถึงตัวที่เป็น crossover ก่อนนะ ผมลืมบอกไปใช่ไหมเหมือนผมจะลืมบอกแล้วใช่ป่ะคุณเจม
นะ
ว่า
ตัวไหน
crossover เนี่ยมันจะมีด่านเฉพาะตัวของมันเหมือนกันนะ ต่อให้เขาเรียกอะไร ถ้าสมมุติคุณเอาตัว crossover ที่แบบฐานสมมุติฐานของ crossover เป็นคอนี้นะ สมมุตินะ แล้วคุณเอาตัวนั้นอะไปเล่นแบบเจ๊กอย่างเนี้ยไปเล่นในด่าน Blackguard Cliff จะไม่นับนะ เพราะมันไม่ใช่ด่านของ crossover คือเหมือนแยกตัวไปเลยว่า crossover คือตัวนี้ตัวนี้อะโอเคนะ
อือฮึ
โอเค เดี๋ยวผมจะเริ่ม อธิบายแล้วกันนะ ขอใช้ store เป็นตัวช่วยแล้วกันนะเนื่องจากมี skin มันพูดนั่นเอง โอเค เริ่มจาก store โอเค ในธีมแรกก็จะเป็นของ Street Fighter นะ ก็จะมี อาคุมะ ชุนลี แล้วก็ริวนะ ที่อยู่ในด่านของ ชื่ออะไรวะ ซูซาคุแคสโซนั่นแหละ ชื่อนั่นแหละ ก็จะเป็นด่านนี้นะเองนะ ตามภาพเลย ต่อไปก็จะเป็นธีมของ Shovel Knight ก็ Shovel Knight ก็จะมี King Knight Spectre Knight Plurk Knight Black Knight Shovel Knight แล้วก็ Enchanted นะ ก็จะเป็น อยู่ในด่านของ The Place of Message นั่นเองนะ ต่อไปก็คือ Glue Box แล้วก็ Barbara แล้วก็ Rayman นะ Rayman ด้วยอีกตัวหนึ่ง Rayman อยู่ไหนอะ Rayman นะ ก็อยู่ในด่านของ มันเป็นด่านตีมฟุตบอลอะผมจะบอกไงเดี๋ยวมันเป็น จำแบบฟุตบอลได้ไหมที่มันเป็นอีกด่านเนี่ยกงฟุตอารีนาที่มันจะเป็น ด่านแรกอะฟุตบอลด่านแรกเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูแล้วกัน โอเค ไปต่อที่ อันต่อไปนะ โอ้ยเดี๋ยวตรงนี้คือพูดค่อนข้างเยอะหน่อยนะเพราะแบบมันรายละเอียดเยอะใช่ไหมครับคุณเจมส์
ใช่
นะ โอเค ขอต่อเลยแล้วกันนะ ก็จะเป็น ในธีมของ Hellboy ก็คือจะมีอยู่ด้วยกัน4ตัวก็คือ ไดมิโอ นิมู กาแกต กูแกตอ่านผิดก็ขออภัยนะ Hellboy นะ ใน3ตัวนี้จะอยู่ในด่านไอ้4ตัวนี้จะอยู่ในด่านของ Apocalypse นั่นเองนะ ต่อไปก็จะเป็นของ Crossover Adventure Time นะ ก็จะมี3ตัว คือ Finn Jake Princess Bubblegum ซึ่งจะอยู่ในด่านของTree Force ปะน่าจะชื่อ Tree Force นะถ้าจะไม่ผิด ก็คือบ้านต้นไม้นั่นแหละ ก็เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนะ โอเคครับ ต่อไปก็จะเป็นธีมมวยปั้มนะ มวยปั้มมีเปล่าวะ ไม่แน่ใจนะ มวยปั้มผมไม่แน่ใจนะ ก็คือถ้าเกิดใช้ได้ก็จะอยู่ในธีมนั่นแหละใช่ป่ะ ใช่ป่ะคุณเจมส์ธีมนั้นนะ
สนามมวย
ใช่ ก็น่าจะอยู่ใน สนามมวยนั่นเองนะ ขอไม่พูดแล้วกัน เพราะอันนี้คือไม่แน่ใจนะ อันนี้คือไม่แน่ใจ แล้วพวกผมก็ทดสอบให้ดูไม่ได้ด้วย โอเค ต่อไปก็คือ จาก Steven Universe นะ ก็จะมีอยู่ด้วยกันกี่ตัวเนี่ย 4 ตัว ตัวแรกก็คือ Paul Amantis Stone Bonnie Garnet นะ ซึ่งทำได้สามารถเคลียร์ quest นี้ในด่าน เขาเรียกอะไรนะ The Crystal Temple ได้ ลืมบอกหนึ่งอย่างว่ะเจฟ
อะไร
quest ทุก quest นะต้องทำในโหมดออนไลน์เท่านั้น
อ๋อ
ที่ไม่ใช่ World of the Week และก็ห้องสร้างเองนั่นเองนะ
อือฮึใช่
โหลืมได้ไงเนี่ย ลืมจุดสำคัญมากเลยเนี่ย
อืมของสำคัญเลย
ขอสำคัญสุดเลย โอเคครับ
ใช่
นั้นไปต่อที่อันต่อไปนะคือลาล่าคอฟลาล่าคอฟสามารถเคลียร์ได้ด่าน Ruined Temple นะลาล่าคอฟมีอยู่2 skin นะคือลาล่าคอฟกับ Survival ลาล่าคอฟซึ่งใช้ skin ไหนก็ได้แล้วต้องใน Ruined Temple ด้วยโอเค ต่อไปนี่3ตัวก็จะเป็นของ เบนเทนนาฬิกาลิโซมที่ข้อมือ
อืมก็ด่านเป็น
นะ ก็ด่านกาวันพามแล้วด่านของเบนเทนนั่นแหละนะ โอเคต่อไปก็จะเป็น ไอ้ นึกก่อนนะ ไม่มีถ้าจะไม่ผิดว่าไอ้พวก ชื่ออะไรนะ The Walking Dead ไม่มีด่านของตัวเองเนาะมันมีแต่โหมดของมันอะ
ไม่ใช่มันมีแต่โหมด
นะ
ซอมบี้
งั้นก็ไปต่อที่อีก crossover หนึ่งนะก็คือ ชื่ออะไร
อืม
crossover ของกังฟูแพนด้าลืมชื่อขออภัยนะ ก็จะมีประกอบด้วยอยู่3สมาชิกก็คือโพไทลุงแล้วก็ ไทเกตนะอยู่ในด่านสปิดเลียมนะก็คือด่านดังภาพเลย ต่อไปก็จะเป็นธีมของ เขาเรียกอะไรนะ นินจาเต่า นะก็จะมีอยู่ด้วยกันก็คือไมเคิลแองเจโล ราฟาเอล ลีโอนาร์โด ดินาเทโลอ่านเสียนไหมล่ะเสียนไหมล่ะ นะก็จะไปอยู่ในด่านของเทโทราหรือลังเต่านั่นเอง
อืม
ไปแล้วดูแย่จังวะ โอเค แล้วก็จะมาถึงตัวต่อไปนะตัวต่อไปก็จะเป็น เขาเรียกอะไร บอก ตัวที่มาพร้อมกับด่านในปัจจุบันเลยก็คือโอไลออนกับอาร์เทมิสนะ มาในธีมของ เขาเรียกอะไรนะวอยใช่ วอยเมเจอร์นะไม่แน่ใจว่าวอย ไมเนอร์ได้หรือเปล่านะ แต่ว่าวอยเมเจอร์ได้อยู่แล้วนะโอเค ซึ่งจะมีด่านพวกด่านพิเศษอีกใช่ไหมคุณเจมส์แบบ เหมือนโหมดแบบ rank ประจำ season อะไรแบบเนี้ย
อ๋อใช่
ก็จะมีแบบพวกสนามฟุตบอลแล้วพวกนี้ก็บอกไปแล้วเนาะไอ้ Capture the Flag อย่างนี้นะ
นะ
ก็จะเป็นด่านของ Demon Island นะ ก็สามารถเคลียร์ของฮัตโตริได้ นะครับหรือด่านปาระเบิดนะถ้าอันนี้คือย้ำนะต้องมี rank season นะ ถ้าด่านปาระเบิดก็จะเป็นด่านของ Lost Liberite นะก็จะเป็นเทอร์ลอสนะ ส่วนด่านเขาเรียกอะไรนะโบบอลหรือรักบี้อ่ะที่ชอบเรียกว่ารักบี้อ่ะที่มันมี เหมือนอัศวินบอก คล้ายๆอยู่ตรงกลางนะก็จะเป็นตัวของทอนั่นเองนะถ้ามีเสริมเดี๋ยวเราจะมาบอกเพิ่มแล้วกันนะค่อนข้างเยอะเยอะจริงๆและละเอียดค่อนข้างเยอะมากโอเคครับนั้นตัดไปดูที่ quest สุดท้ายโอเคครับกด rematch ได้กด rematch ได้ โอเคโอเค มันยอมกับเราด้วยว่ะ มีซีรีส์ด้วย <laughs> นะก็เดี๋ยวเราจะทำให้ดูนะว่า rematch คืออะไรใช่ไหมคุณเจมส์
ใช่
วิธีการ rematch นะต้องเล่นในโหมด 1v1 หรือว่า rank 2v2 นะ rank 1v1 หรือ rank 2v2 นั่นเองนะโดยที่คุณจะเป็นฝ่ายชนะหรือแพ้ก็ได้คุณสามารถท้าฝั่งข้าม rematch ได้นะ ลืมบอกเลย quest ที่7คือ quest อะไร win rematch ให้ครบ10ตานะ ยากไหมคุณเจมส์
ก็ยากอยู่มันหาคนจะรีด้วยยาก
ยากอยู่ ใช่อันนี้คือเราแกล้งเขาไปเยอะเขาเลยอยากรีกับเรา ใช่ป่ะ
ใช่
แนะนำนะคุณไป ชนะฝั่งข้ามแล้วฝั่งข้ามเขาอยากแก้มือนะแนะนำนะ คุณอย่าไปแพ้เขานะเขาถ้าแพ้เขาเขาไม่ค่อยรีกันหรอกจริงป่ะ
ใช่
แนะนำนะวิธีนี้ค่อนข้างดี นะ หาจังหวะอยู่หาจังหวะอยู่ โอเคฮะก็ทำได้สักที
อืม
นะก็คือ rematch ให้ชนะนะแบบนี้นะ เนี่ย GG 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 นะก็จะได้ quest ใช่ไหมครับคุณเจมส์เปิด quest ให้ดูตรงไหนดิ
ใช่
นี่เห็นไหมจะได้ quest win rematch นะก็ประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้ค่อนข้างยาวเหยียดกันเลยทีเดียวนะแล้วก็ขอบคุณผู้เล่นทีมนี้ด้วยนะที่มาร่วมถ่ายคลิปกับเรา
อืม
<laughs> นะก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ก็ เยอะนะเนื้อหาค่อนข้างเยอะก็ ดูกันด้วย <laughs> ใช่ไหมคุณเจมส์
อืมอืม ใช่
ค่อนข้างเหนื่อยใช่ไหมครับคุณเจมส์ค่อนข้างเหนื่อยเลยพูดไม่หยุดเลยนะ
อ่าฮะ
มันแบบ
ใช่เหรอ
คุณเจมส์นี่ค่อนข้างเหนื่อยเลยผมเนี่ยไม่ได้พักเลย <laughs> โอเค นะก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับผม แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะฮะก็จะดีมากนะได้ยินการแจ้งเตือนของเรา แล้วก็อยากให้เราทำอะไรนี่ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปใช่เลยเหมือนเดิมไม่ใช่ไหมคุณเจมส์
ใช่
นะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะก็สวัสดีครับ
อืม